ใครมาเฉิงตูประเทศจีนห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาดอร่อยให้เยอะถูกปากคนไทยแน่นอน
ถูก
เพื่อนๆ ตอนนี้บิ๊กอยู่ที่เฉิงตูประเทศจีนร้านอาหารชื่อว่าเถาเต๋อร้านนี้มี
กับ
สาม สาขานะ ขอบอกว่าฮิตที่สุดในเฉิงตูเลยร้านอาหารนะกว้างสะอาดพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักมากก็นี่เมนูต่างๆของทางร้านราคาถูกทุกเมนูและตรงปกจริงๆเรานั่งเสร็จปุ๊บนะพนักงานก็จะแกะจานช้อนให้เรานี่แหละนี่แหละเมนูที่บิ๊กอยากกิน
ตัว พนัก และ ร้าน พอ และ
เมนูนี้นะจะเป็นปลาต้มกับผักดองเมนูร้านเนี้ยค่อนข้างใหญ่แบบจานยักษ์เลยเนื้อปลาล้นๆบอกนะตอนที่พริกไทยอ่ะโคตรหอมเลยเพื่อนเนื้อปลานะนุ่มเด้งหวานผักดองอ่ะเข้มข้นอร่อยคนไทยกินได้เมนูเนี้ยขอบอกว่าบิ๊กโคตรชอบเลยอ่ะสิบเต็มสิบเมนูเนี้ยชื่อว่ากุ้งกระเทียมอบวุ้นเส้นจะกินนะเขาจะเอาน้ำปรุงรสอ่ะมาราดก่อนราดให้ชุ่มมาเสร็จปั๊บแล้วก็ปิดฝาเปิดแก๊สอ่ะต้มไว้หกนาทีครบหกนาทีเสร็จปุ๊บนะพนักงานก็จะมาเปิดฝานี้นะเพื่อนๆกลิ่นหอมแบบสุดๆเลยจากนั้นพนักงานก็จะคนเส้นกับกุ้งนะเพื่อไม่ให้ติดกระทะก็เอาเส้นกับกุ้งอ่ะนี่เสิร์ฟไปเลยบนข้าวแบบนี้บอกเลยนะใครมาที่เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดกับเมนูนี้
เม เสิร์ฟ ขอ ตัว ตัว เม เม ก่อน พอ พอ ช็อต ต่อ ฮะ ขอ
เมนูนี้นะก็จะเป็นถั่วลันเตากับสามชั้นน่ะแล่บางๆเมนูนี้ขอบอกว่าดันอร่อยซะงั้นเมนูนี้รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมมากเพื่อนๆนะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะโคตรดีเลยเมนูนี้เนื้อตุ๋นหม้อไฟเมนูนี้ไก่ทอดและพริกหม่าล่าชอบแน่นอนเนี้ยจะเป็นของหวานนะ
เม เม และถ้า เม เม เด็ก อัน
เป็นแป้งทอดแล้วโรยด้วยน้ำตาลขอบอกว่าร้านเนี้ยข้าวสวยอร่อยมากเติมแบบไม่อั้นเลยเพื่อนคิดดูเดเนี่ยมากันหกคนนะไม่เกินแปดร้อยของอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ
ขอ เพื่อน ของ